ดูไลฟ์จบเดี๋ยวหลวงพี่นั่งสมาธิต่อ สาธุค่ะ อยากถามค่ะหลวงพี่คือเป็นสิ่งที่สงสัยมานาน <laughs> เราถามได้ไหม ข้าพระพุทธเจ้า <laughs> ไม่ใช่ต้องเรียกแทนตัวเองว่าอะไรอ่ะ ดิฉันเหรอ หม่อมฉันดิฉัน <laughs> โอ้น่าต้องแทนตัวเองว่าอะไรอะคะเวลาจะคุยกับพระ ต้องแทนว่าอะไรอ่ะ ดิฉัน โอเคดิฉัน <laughs> ดิฉันอยากจะถามหลวงพี่ว่า หลวงพี่อยู่วัดหลวงพี่เจอผีไหมคะ ถ้าได้คำตอบแล้วก็สาธุค่ะ <laughs> คำต้อง ลืมเลยอะคำนี้ทุกคนไม่ค่อยชอบกันนี่เนาะ <laughs> ค่ะ แทนว่าโยมอันนี้พระต้องเรียกเรา ผีมันมีจริงที่ไหนถามไปเรื่อยอ้าวเฮาคือบุคคลที่เคยปะผีมาก่อนเฮาเคยเจอเฮาก็เลยเชื่อว่าผีมีจริงเฮาก็เลยอยากถามว่าหลวงพี่เจอผีพ่องก่อตอนอยู่วัด <laughs> ผีก็เคยเจอบ่อยโดยเวลาส่องกระจก <laughs> บัดได้